ลูกค้าที่ซื้อวีออสไปจำได้ไหม
ครับผมจำได้ครับพี่
พี่ลืมบอกไปวันนั้นอะพี่แถมมอเตอร์ไซค์นะพี่แถมมอเตอร์ไซค์ให้ลุงกับป้านะ
ทำไมครับผม ถามจริงพี่พี
วันนี้มารับมอเตอร์ไซค์แกเอารถแวะมาดูที่ปัดน้ำฝนให้หน่อยนะครับเราก็เช็คบริการให้เอาไปไหนแล้ว
ครับผม นั่นสิ
<laughs> ขอดูหน่อย
ตายแล้วซื้อรถยนต์แถมมอไซค์ที่ไหนมีครับพี่พี
ที่นี่แหละครับน้องเอ็ก
<laughs>
เอาไปไหนแล้วน้องเอ็ก
ใครพี่มาเลยครับผม
โอ้โห
โอ้ย
นี่ครับ โอ้โห test อย่างมันเลยฮะ
ครับผม
น้ำตาจะไหลน้องเอ็ก
ก็ต้องบอกว่าลูกค้า
โอ้โหเป็นไงอ่ะมีเบิ้ลโชว์คืออย่างนี้
ครับผม ครับ
คุณลุงคุณป้าเนี่ยมาซื้อเราเมื่อวานนะ
ครับผม
ที่เราส่งไปตอนกลางคืนนะครับแกบอกว่าแกอยากได้มอเตอร์ไซค์คันนึงแกมีเงินก้อนหนึ่งซื้อรถเก๋งแล้วอยากจะซื้อมอเตอร์ไซค์ด้วยแต่แกบอกว่าซื้อรถเก๋งก็หมดแล้วแล้วก็รถแบบโอ้โหสุดยอดเลยนะก็เลยบอกไม่เป็นไร
ครับพี่ ครับผม
ผมเหลืออีกคันหนึ่งผมแถมให้ดีกว่า แกยกมือไหว้หน้าดูเลยนะแล้วแกแบบขอบคุณหลานมากๆเลยนะครับก็แกเอาไว้แบบไปตลาดวิ่งซื้อข้าวซื้อของแกขายข้าวแกง
ครับพี่ อ่า ครับผม
เราก็ไปธุระให้
สุดคุ้มพี่พีซื้อรถยนต์แถมรถมอไซค์ครับผม
ซื้อ รถแต่มอเตอร์ไซค์ด้วยดูเลย
ครับผม
ขับวนสนุกน่าดูเลยอ่ะ
ไปแล้วน่ารัก
อิ่มใจจริงๆนะโอเคแล้วก็แบ่งปันกันไปนะครับ
ครับพี่พี ความสุขคือการให้ครับผม
ซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์จับมือหน่อย
ครับพี่พี
พวกเรานี่สุดยอดจริงนะขอบคุณมากๆขับวนหลายรอบแล้วอะแกชอบมากเลยแกบอกว่าเขาไม่ต้องไปหาตังค์มาซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วแกได้เหลือสตางค์ไปลงทุนทำพวกเขาแกงอะ
ที่สุดแล้ว ชอบ ได้ครับ ถูกต้อง ครับผม อ่า
เราก็ดีใจนะ
สิ่งมีความสุขเราก็สุขใจครับผม
ถูกต้องครับผม นี่โหบันนี้ละ ยังแจม ขับดีนะ โอ้ ถูกใจนะ จะได้ขับไปเผื่อแบบไปซื้อข้าวซื้อของทำหากินได้แหม่ยินดียินดีขอบคุณมากร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงตามสบายตามสบาย
ครับ
โอ้ขอบคุณมาก <laughs> โอเคครับ ไปอีกแล้วไง
ไป
บอกว่าเดี๋ยวไปเซเว่นไปซื
ของกินมาให้เราครับผม
้อของมาเลี้ยงน้องๆหน่อยโอ้โหไปวันนี้งานเยอะมากๆนะครับ
ก็เดี๋ยวเราไปลุยงานเราต่อเดี๋ยวมีจัดส่งด้วยมีไฟแนนซ์ด้วยโอ้โหเยอะแยะไปหมดครับผม
อ่ะโอ้โห คันนี้รู้สึกว่าส่งไปจังหวัดตากเนาะ
ครับพี่
นี่กำลังเก็บเลยตู้เย็นเราไปเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะตู้เย็นไม่ใช่ตู้เย็นที่เปิดแล้ว
ตู้เย็นคืออะไรพี่
โคโรนา ตู้เย็นจุกกู้ของเรา
มันเป็นยังไงครับผม
เพื่อนเป็นยังไงนะครับก็เป็นโคโรนาแล้วมันมีตู้เย็นครับ
อย่างนี้ใช่ไหมพี่
เช็คดูภายในก่อน นี่ไงตู้เย็นสวยๆของเราครับผม
อ๋อตู้เย็นฮาตาริ
ฮาตาริ
ครับผม
ฮาตาริมันพัดลมน้องเอ็ก
ขอโทษครับพี่
ตลกตลอดเวลา
ครับผม
ยังแรม
โอ้โห
อ่ะ ส่งจังหวัดตากกัน
ครับผม
เลยทีเดียวเชียว วันนี้น้องหลังพระนครก็รับหน้าที่ดูแลรถยนต์นะฮะคันนี้ไป test มาเรียบร้อยนะ คันนี้24รายการไม่ได้แล้วนะฮะอันนี้น่าจะประมาณ30รายการนะครับเช็คให้ชัวร์เอาให้นิ่งนะครับผมรถเก่าก็สภาพดีได้นะจ๊ะที่รักโอ้โหงานเยอะอยู่
ครับผม ถูกต้อง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
จากไฟแนนซ์นี่ก็เงินสดนะครับ
ครับผม
อีรุงตุงนางอ่ะขอบคุณมากๆนะครับก็มาใช้บริการที่พีพีกันนะครับไม่มีผิดหวังนะครับ
โอเคครับพี่บี ครับผม ก็
อ่ะเดี๋ยวเจอต่อพี่หน้านะครับมีอะไรดีมาฝากกันสวัสดีจ้า
จัดไปครับผมสวัสดีครับ